สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินรถอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินรถก็มีรถสวยๆเข้าใหม่เข้ามานำเสนอกับ ลูกค้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น TOYOTA Revo Smart Cab ตัว Z Edition นะคะ ตัวนี้เป็นตัวปี 2021 ค่ะ เป็นสีขาวมุกนะคะ คันนี้สีสวยมากสีเดิมเลยนะคะ ไม่ได้ทำสีเนาะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าตัวรถนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหนเนาะ ตัวนี้ ไฟตาคู่หน้านะคะ เป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมด้วยนะคะ ตัวนี้ ไฟเลี้ยวทั้งสองข้างนะคะ ก็ออกแบบมาได้สวยค่ะนะ ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้ายังไม่มีไฟตัดหมอกให้ ส่วนตัวกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียม โครเมียมล้อมรอบนะคะ แล้วก็มีสีดำอยู่ตรงกลางแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Toyota ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็ สีเดิมเลยนะคะ คันนี้ไม่ได้ทำสีนะคะ รับประกันคุณภาพทุกคัน ลงแม็กให้ด้วยนะคะ คันนี้ลงแม็กให้พร้อมนะคะ ใครที่มองหารถใส่แม็กแต่งนิดๆ ไม่แต่งเยอะก็ตัวนี้ก็สวยค่ะ ก็สภาพเดิมๆเลยนะ รับประกันคุณภาพเลยค่ะ ไม่แพ้ป้ายแดงเลย แล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวตัวนี้จะติดอยู่กับตัวกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็เป็นคนละสีกับตัวรถนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำเนาะตัดกับสีขาว ก็เพิ่มความสปอร์ตไปในตัวนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ในส่วนของที่จะเปิดประตูก็เป็นสีดำนะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวนี้สามารถเปิดแคปได้นะคะ กว้างมากข้างใน สวยงามค่ะ รถเราทุกคันไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คได้ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวฝาถัง ตัวเปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ ล้อแม็กสวยๆเลยค่ะ แม็ก5ก้านนะคะ ตัวนี้ ดำสลับแดงเนาะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ของ Z Edition ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของเราก็ไฟเหมือนเดิมค่ะ ก็ใช้งานได้ปกตินะคะ ถ้าไฟตัวไหนหลอดไหนมันไม่ติดตัวนี้เราเช็คให้หมดนะคะ เราดูแลให้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราปล่อยรถให้ลูกค้าแล้วเราจะไม่ดูแลหลังการขายให้ ตัวนี้เราดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ แล้วก็มี กันชนท้าย ใช้เหยียบขึ้นเหยียบลงนะคะ เป็นบันไดให้ด้วยนะคะ ด้านหลังติดมาให้พร้อมตัวนี้ โอเคค่ะ ตัวนี้ฝาท้ายนะคะ เป็นแบบจับดึงเปิดนะคะ ไม่ใช่เปิดข้างเนาะ บางรุ่นจะเป็นที่เปิดตรงข้างสองข้าง เปิดง่ายใช้งานง่ายค่ะตัวนี้ โอเคแล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟเบรกดวงที่3 <laughs> แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่3ให้ด้วยนะคะติดอยู่กับฝาท้ายนะคะ โอเคค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันดีกว่านะคะว่าจะ ใหม่และสวยงามแค่ไหนนะคะ เปิดออกมาก็ ข้างในนี้ก็จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะเริ่มตั้งแต่ประตูเนาะประตูข้างคนขับที่พักแขนตัวนี้จะเป็นผ้าหุ้มนะคะลูกค้าเป็นผ้าสีดำหุ้มไว้นะคะก็มีความนุ่มนิดนึงเนาะ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มปรับกระจกทั้งสองด้านนะคะซ้ายขวานะคะแล้วก็ตัวล็อกประตูนะคะล็อก กระจก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างค่ะ จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างใช้มือหมุนนะคะซ้ายขวาปรับได้เลย ขยับเข้ามาด้านในนะคะตัวนี้ก็เป็นแบบ ยังใช้กุญแจเสียบเพื่อที่จะ เปิดสตาร์ทเครื่องอยู่นะคะยังไม่ได้เป็นแบบ push start เนาะตัวนี้ยังเป็นตัวเริ่มต้นอยู่แล้วก็พวงมาลัยของเราก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านสีดำนะคะสีดำทั้งหมดเลยมีตราสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางแล้วก็หน้าจอแสดงผลตัวนี้ก็จะออกแบบมาได้สวยค่ะเป็นวงกลมทั้งสองด้านนะคะวงกลมทางซ้ายมือตัวนี้จะเป็นตัววัดรอบนะคะลูกค้าจะเป็นตัววัดรอบแล้วก็ขยับมาทางขวาวงกลมขวาตัวนี้จะเป็นตัววัดความเร็วนะคะแล้วก็จะมีตัววัด น้ำมันให้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงกลางนะคะตัวนี้เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องเนาะไม่ได้ เปิดกุญแจก็เลยไม่ได้เห็นสถานะต่างๆนะคะตัวนี้ใช้งานแค่10,000 กว่าโลนะคะลูกค้าประมาณ 14,000 15,000 ประมาณนี้ค่ะใช้งานน้อยมากค่ะรถปี 2021 นะคะไม่เคยชนหนักนะคะบางคนคิดว่าเอ้ารถใหม่ๆทำไมเอามาขายเป็นมือสองแล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วเอามาซ่อมหรือเปล่าตัวนี้เรารับประกันเลยนะคะลูกค้าไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะรับประกันคุณภาพทุกคันโอเคขยับมาโซนตรงกลางนะคะโซนตรงกลางตัวนี้ก็จะเห็นเป็นช่องแอร์นะคะซ้ายขวานะคะออกแบบมาได้สวยนะคะลูกค้าเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะทั้งสองด้านแล้วก็จะมี ตัวนี้เป็นปุ่มกดไฟฉุกเฉินนะคะก็ออกปกตินะคะใช้งานได้ปกติขยับลงมานิดนึงในส่วนนี้ก็จะเป็นตัว หน้าจอสัมผัสใน เอาใหม่ขยับลงมาอีกนิดนึงตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นเป็นแบบระบบสัมผัสนะคะลูกค้าก็จะมีปุ่ม โฮมนะคะตรงนี้สามารถเลือกจากตรงนี้ได้เลยอันนี้แอดมินไม่ได้เปิดเครื่องไม่ได้สตาร์ทเครื่องเนาะมันก็เลยไม่ได้โชว์ให้ลูกค้าได้เห็นนะคะว่ามีโหมดอะไรบ้างก็จะมีที่เสียบ USB นะคะตัวนี้ ที่เสียบ USB ขยับลงมาในส่วนนี้ก็จะเป็น แอร์นะคะ ตัวปรับแอร์นะคะตัวนี้ก็ปรับทิศทางเนาะปรับ ความแรงแล้วก็ความเย็นนะคะในส่วนนี้แล้วก็มีตัวไล่ฝ้าจากตรงนี้ให้ด้วยนะคะกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็ตัวรับลมเข้านะคะรับลมเข้ารับลมออกเนาะตัวนี้ แล้วก็มีตัวชาร์จไฟให้ด้วยนะคะทั้งสองด้าน มีที่วางของให้ด้วยค่ะตรงนี้วางโทรศัพท์ก็ได้กระเป๋าตังก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะคะตัวนี้เกียร์ถอยหลังจะอยู่ด้านซ้ายสุดและข้างบนนะคะ ตัวนี้เวลาเราถอยหลังนะคะลูกค้าก็ดันไปซ้ายสุดเลยแล้วก็ดันขึ้นบนนะคะตัวนี้ จะเป็น เกียร์6 สปีดนะคะตัวนี้ โอเคแล้วก็ในส่วนของเบรกมือเบรกมือตัวนี้จะเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะคะสามารถเป็นแบบใช้มือดึงธรรมดาเนาะปกติของรถทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้ด้วยเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่คืออะไรนี่ แล้วก็ที่พักแขนนะคะที่พักแขนตัวนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของให้ด้วยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะอยู่เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เบาะนะคะ โอเคค่ะสำหรับเบาะของรถคันนี้นะคะก็เป็นเบาะผ้านะคะลูกค้าด้านหน้านี้จะเป็นเบาะผ้านะคะแต่ด้านหลังนี้จะเป็นในส่วนของแคปเนี่ยจะเป็นหนังนะคะเป็นหนังสังเคราะห์เนาะในตัวนี้ เบาะผ้าของเราตัวนี้มันสามารถระบายอากาศได้ดีนะคะเวลาลูกค้านั่งก็ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น เบาะหนังสังเคราะห์นะคะในตัวของแคปตัวนี้กว้างมากนะคะลูกค้าสามารถเปิดได้ทั้ง4ประตูเลยนะคะประตูหลักกับประตูแคปเนาะตัวนี้เป็น smart cab โอเค ใครที่มองหารถใหม่ไว้ใช้งานคุณภาพดีก็เข้ามาดูรถได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในตัวเครื่องยนต์ เนาะว่าสภาพจะเป็นแบบไหนนะคะ โอ้ย หนัก โอเคค่ะลูกค้าใหม่มากคันนี้รู้สึกว่า mark ยังเป็น mark เดิมหมดทุกจุดเลยนะคะยังไม่เคยแกะยังไม่เคยขยับเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดมีการซ่อมหรือไขอย่างเงี้ยพวก mark สีต่างๆตัวนี้จะไม่อยู่นะคะลูกค้า โอเคก็ตัวนี้เป็นระบบ ABS นะคะ พวกของเหลวต่างๆตัวนี้ก็เช่นเคยนะคะก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดนะคะลูกค้าแล้วก็มีการดูแลหลังการขายให้นะคะ ฝาครอบเครื่องยังเดิมๆอยู่เลยยังไม่ได้เคยแกะนะคะ หน้าเดิมคานเดิมหมดทุกจุดค่ะเม็ดอาร์ตยังมีครบนะคะ โอเค หากลูกค้าท่านใดสนใจ ที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ ในส่วนนี้ถ้า เราไม่โอเคในป้ายแดงเนาะกับเงื่อนไขต่างๆ ก็ลองมาดูมือสองได้นะคะ รถเราทุกคันเรารับประกันคุณภาพ ไม่เคยชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ ลูกค้ารถทุกคันนี้เกรด A เลยก็คือเทียบป้ายแดงได้เลยนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ แล้วก็ในส่วนเงื่อนไขต่างๆ ในการออกรถตัวนี้ ลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เราจะมีทีมเซลล์มืออาชีพ คอยให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคา ให้คิดถึงเรานะคะ ประเสริฐผลสกลนครนะคะ ลูกค้าโอเคค่ะสำหรับวันนี้แอดมินโรสก็ขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับรถคันต่อไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย